วันที่ 25 กรกฎาคม 64 ความเคลื่อนไหวหลังจากที่น้องเทนนิส พาณิภัค วงศ์พัฒนกิจจอมเตะหมายเลข 1 ของโลกในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงเอาชนะอาเดรียนา เซเรโซ อิเกลเซียจากสเปนไป 11-10 ในการแข่งขันเทควันโดโอลิมปิก 2020 รอบชิงชนะเลิศรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคว้าเหรียญทองมาครองได้สำเร็จล่าสุด วิว เยาวภา บุรพลชัยอดีตนักกีฬาเทควันโดหญิงทีมชาติไทย เจ้าของเหรียญทองแดงการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2004 โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กร่วมแสดงความยินดีกับน้องเทนนิสโดยระบุว่ากรีดดอเทควันโดเหรียญทองโอลิมปิกประวัติศาสตร์เหรียญเหล็กของประเทศไทย ขอแสดงความยินดีกับน้องเทนนิสพาณิภัค วงศ์พัฒนกิจด้วยค่ะดีใจมากๆเลย จากความฝันในวันนั้นกับความสำเร็จในวันนี้สำหรับวิวแล้วทุกคนในวงการเทควันโดคือฮีโร่ค่ะ สมาคมทีมสตาฟโค้ชเจ้าหน้าที่นักกีฬาคุณหมอนักกายภาพคุณครูเทควันโดและผู้ปกครองทุกท่านที่สนับสนุนบุตรหลาน ทุกฟันเฟืองมีความสำคัญเชื่อมต่อกันทำให้วงการเทควันโดพัฒนาจนประสบความสำเร็จในวันนี้ค่ะ